ตรงนี้คือจุดลง สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
กลับมาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
วันนี้เราอยู่กันที่
บ่อสำเริงฟาร์ม ฟิชชิ่ง
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยุธยา
วังน้อย
ใกล้ๆเรานี่เองนะ ค่าคันเท่าไหร่
เป็น
30 บาท
ซื้อปลาออกนะ
ครับเป็นบ่อกึ่งธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่เป็นหมายกึ่งธรรมชาติ
คือเปิด แล้วก็ให้ปลาไหลเข้ามา แล้วก็ปล่อยด้วย
มันมี ปล่อยด้วยนะ
บางส่วน
บ่อใหญ่มาก
ร้อยกว่าไร่ โอ้โหแล้วซุ้มสวยด้วย
ตื่นตาตื่นใจ ใช่ใช่ มีถ้าจะนั่งซุ้มนะคะ มีเสียค่าซุ้มซุ้มละ50 บาท
ครับ
ค่าคัน30 บาท
ไม่นั่งซุ้มก็ได้นั่งตามใต้ต้นไม้อะไรก็ได้ก็ไม่เสียเงินครับผม
ชิวๆใช่ใช่ใช่ บ่อใหญ่มาก เดี๋ยวเรารอสองแถว
เราสองแถว
มารับหรือเปล่า
รับ
<laughs> รับนะ
ว่ารับ
รออยู่รออยู่
นู่นซุ้มอยู่นู่นไม่
ก็นั่นน่ะเด็
มารับไม่เดินนะเว้ย
ไม่เดี๋ยวรอไง
นู่นซุ้มอยู่นู่น
ต้องเดินแล้ว
คือเพื่อนๆมาเนี่ยจากเส้น รังสิตนะมาปุ๊บเสร็จก็เลี้ยวเข้าสระบุรีพอเลี้ยวเข้าสระบุรีก็เลี้ยวเข้าวังน้อยครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วประมาณ 8-9 โลนะ จาก สระบุรีนะ มาลองติดตามกัน
วันนี้เราเอาชุดเล็กมาเล่นกัน เดี๋ยวมาดูกัน
วันนี้ชุด
แม่น้ำ
จิ๋วเลย
เล่นป่าสนุกสนุกยังไม่ได้ขึ้นรถเลยค่ะ
รอบเบอร์ 3,000 ครับ
ซุ้มแรกก็เจอพี่ๆ ทักกันเลย
โอ้ย นี่เดี๋ยวทดสอบดูครับ
ลองเทสดู
ปลาบึกโดนแน่แล้วมี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยโอ้ทักกันตั้งแต่เข้ามาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ จะบอกเมื่อวาน N50 ขาดตรงนี้
โอ
แล้วบ่อ้นี้เนี่ยกระเม็ดใหญ่กระโห้แล้วก็
ย
บึกจะอยู่นี่
แต่บ่อนู้นก็มีปลาใหญ่มีเยอะ
ถ้า ครับ
บรรยากาศดีมากค่ะ
แล้วก็ที่นี่ส่วนมากครับ หน้าดิน
เยอะมาก เนี่ยชอบแถวเนี้ยจัง
บ่อเยอะซุ้มเยอะ
บ่อเยอะซุ้มเยอะเนี่ยชอบแถวนี้จังเนอะแบบส่วนตัวมากเลย เป็นแบบ ยื่นออกไปนะคะทำแบบยื่นออกไป เหมือนตกแบบมาครอบครัว เดี๋ยวการผสมเหยื่อเราค่ะ วันนี้ใช้เป็นขนมปังบ่อเลยค่ะ
ครับ ขนมปังบ่อเลย ครับขนมปังเพียวๆเลยครับ
แบบนี้
แล้วก็
กับ
หัวเชื้อ ครอบครัวติดบ่อ
เราจะมาลองใช้กันดูนะ ว่าวันนี้
ผสมน้ำ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ หัวเชื้อครึ่งหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกัน
ว่าหัวเชื้อเราจะแผลงฤทธิ์ไหมวันนี้
นั่นส
เพราะว่าเมื่อ2
ิ
อาทิตย์ที่แล้วนะ มีน้องๆ พี่ๆ FC มาตกกันค่ะก็
ตัดไปสิตัดไปสิตัดไปสินั่นแหละคนนั้นเลย
<laughs> มาเอาหัวเชื้อเรามา test นะ กินกระจายแล้วสนุกมากเลยต้องลองมา
ครับผม ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาลองดูกัน
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ โซนบ่อยาว ครับก็จะมีบ่อยาวมีบ่อใหญ่ นะเดี๋ยวติดตามกันครับ เป็นไง สามไม้กินสองไม้
นี่ดูจระเม็ดก็มา
อะไรเม็ดก็มาแล้วนะ
ไปกบ
สวยเลย
FC คนนี้ได้ตลอด
นั่นน่ะสิมา
<laughs>
ได้ปลาตลอด
ตั้งแต่เรายังไม่เคยมา
แจ๋ว
ไปตกที่บ้านก็ได้
เขามายั่วเราอ่ะจนเราต้องมา
ครับ ดูดินะเจ๊นะ เดี๋ยวดูเราบ้าง <laughs>
ค่ะ
ถ้ามันไม่มาก็มาตรงนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรนี่แหละมันก็อยู่เวิร์นี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเดี๋ยวมันก็มา <laughs> ครับ
ใช่เพราะว่าเราใช้เหยื่อเดียวกันไง <laughs> หรือว่าหมดไปแล้วแหละตัวเล็ก
บ่อยด้วยไง
โอ้ไซส์นี่กำลังกินเลยอ่ะ บ่าย 2 กว่าแล้วค่ะปลายังไม่กินเลย น้องมากินโอ้ยกินกันจัง
ขนกันไปทั้งบ่อแล้วไง
มา โอ้ยกิน
แล้วบ่อนี้บ่อกึ่งธรรมชาตินะ
พอกูมา ทานคนอื่นเขาเงียบไปด้วย
จัดไป
ลองดูค่ะ
ครับ ติดตามกัน
ไปก่อนเลยใครบอกอ่ะ
เจ๊ไงครับเนี่ย
โอ้โห
ฮะ ตะกร้อสองลูกเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วปลาไม่แดกเจอมึงเจอตะกร้อ2 ลูกกูแน่
<laughs> มึงเล่นแล้วไป
กูจะตีได้ไหมเนี่ยดูปลายคันกูด้วย
ลูกมันหายไปไหนมา ดูดิ มาแล้วจ้าอะไรคะเนี่ย
แตนยั่วๆจ้า
ทีนี้มีรถเข็นมาขายนะขนมหวานลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ยผลไม้
อันนี้อะไรไข่ไดโนเสาร์
ไข่ทรงเครื่อง
อ๋อ
กับไข่นึ่งนกกระทาไข่ต้มนี่แหละ
ไข่ตั๊กแตน
แล้วก็
เจ๋งจริง
มีทุกอย่าง
วันนี้ก็ถ้าไม่ได้ปลาก็ถือว่ามารีวิวอาหารแล้วกันตีก่อน
ทำไมนะจะได้ปลา
เอางี้เดี๋ยวถ้าอุ้มตีเองกินเอง สมทบทุน เพื่อเด็กหิวโหยแล้วกัน
ดูตัวดิหิวโหย
เอาไป500 บาท
ตัวเดียวนะ ตัวอะไรก็ได้เหรอ
โหโคตรเปย์เลยกูคนละ500
ตีตีตี
ตัวเองเหลือ
แต่ถ้าผมได้1,000
ลงแก
<laughs> ดูดิมันหนีกันหมดแล้ว <laughs> อะไรวะเฮ้ยกล้องหาย
อ๋อ
นี่นะครับ
เฮ้ยจม ยัง
เราอะ
เกี่ยวติ้งมือสั่นเลย
ไม่เอาไม่
เกี่ยวติ้งก่อนเกี่ยวติ้งก่อนโอเค เสร็จแล้วก็ปั้นตะกร้อนะฮะ
ลูกเล็กก่อนครอบก่อน
ช่วงนี้จะเห็นคลิปเขาบ่อยนะครับเพราะว่าเขาร้อนเงิน
ไปโรงเรียนวันเว้นวันรายได้ขาดสนมาก
โอเคนี่แล้วลูกสองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ก็เหน็บ
จะเหน็บก็ได้ไม่เหน็บก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่
หรือว่าจะเหน็บดีกว่า
ก็แล้วแต่
แล้วแต่
เกี่ยวหัว
โอเคครับ
นะจ๊ะ
เกี่ยวหัวนะจ๊ะ ลุงเธอเป็นใครเนี่ย
อ้าวติ้งหลุดนั่นแหละ
กดดันหนูอีกแล้ว
สวยครับ
ง่ายเยอะไงเพราะว่าปิดตลอดไม่ได้ฟู่เลย
<laughs> แจ่ม
เอาไปหนึ่งธง
โอเคปลาอะไรก็ได้นะ
ไปหยุด
500ไม่เอา เลิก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 
ช่องบินช่องบิน
ตรงไหนคะ มันเป็นอะไรอันเนี้ย อาการมันเป็นยังไงฮะ
อ๋อนวลจันทร์เหรอนึกว่าตะโกก นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ โอ้โหได้สวยเลย
วันนี้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเหมือนท้องมันเป่งเลยนะ
ไข่มีไข่
มีไข่มีไข่มีไข่
ช่วงหน้ามันแล้วเนาะ
ไป
สามอย่างแล้วนะ
ว่าไง
ว่าไง
หมดคำ
เจ๊มาทีไรไม่คึ้มก็ตก ไม่หรอก มันเป็นความสนุกอยู่แล้ว
นี่แหละเดี๋ยวมาเฝ้ากันใหม่
ไป
ดูกันตอน
สู้
เฮ้ยตื่นเฮ้ยทำงานได้แล้วเฮ้ย
สู้
ตกก่อนหน้านี้นะ เขาก็ได้เยอะอยู่วันนี้มาเงียบผ่านเขาพาเขาเงียบไปด้วย
เนี่ยอย่างที่เห็นอากาศมันปิด
ใช่ไม่มี
คือฝนน่ะ
น่าจะมีฝนด้วยเพราะว่าดูอากาศ
นี่ที่เราพูดอยู่นี่บ่าย 3เองนะ เนี่ยไม่มีเลยครับไม่มีแดด นี่ดูพระอาทิตย์ดีกว่านี่ ให้ดูพระอาทิตย์ให้ดูพระอาทิตย์ เนี่ย มันถึงจะเดินมันถึงจะเดินต้องโดนก่อน
น้องยังได้เลยนะ
3 ตัวแล้วอ่ะ
เออ อาการเป็นยังไงวะคะ
อื้อหือ
2 ชั่วโมงก็ไม่ไหวแล้วนะ วันพุธก็หยุด
นี่ หัวเชื้อ <laughs> นี่ดูต้น อ่า หาว่าโกหก <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ ใจร้ายเกินโหดไป วัดตะป่าลอยเลยอะ สวายละ อุ้ยวัดตะป่าลอย กว่าจะได้อู้ตายแล้ว อดละจบ ตัวนี้พัน จ่ายเองสวาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวาย
โอ้โห
ตัวคนเล็กอ่ะ
เออ
ใส่กระชังใส่กระชัง
ฮะ
เอา
ใครวะ
คันหนูอ่ะเอาคันของหนูอ่ะ
เอาจริงว่า
เอาแล้วอย่างนี้เรียกว่าอะไร
คันใครวะ
คนละครึ่งหายอ่ะ
มันดัง มันดังอ่ะ
เอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วดูดิ เข้าแล้วไปนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
สวิงนะ
ปล่อยเลย มันเล็กเกิน
ไป ใส่แบง
ใส่ดอง <laughs> มีหา
ใส่ช่อง
อะไรนะภาษาอีก สวาย
มา ได้มันน่ะได้มันน่ะหนุกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คันเขา
เอาจริงป่ะ
แล้ว 500เขาหายไปไหน <laughs> อุ้ย
ใหญ่กว่านี้
ไซส์นี้กำลังกินจริงๆเออไซส์นี้กำลังกินจริงๆอ่ะ
สดสด เอาหมดตอนนี้
เอา
นั่นไงนั่งแอบกิน
โดนเหรอ
โดน
อะไร
เร็ว
อ่ะ อะไรอ่ะแอบกินถึงแล้วอุ้ม โอ้ยตัวเล็กตัวน้อย โอ้ยส่ง้
โดนแล ว
อันนี้ปลาจีนค่ะ
ปลาจีนฮะโดนส่ง
ส่งหือ อันนี้เร่งหือ อันนี้คันเขาคันตัวเองอยู่นู่น
เอา
อันนี้คันนะคันเขาตี2 คันหนูตี2 คัน
แล้ว
อันนี้ของเขา
เฮ้ยโอ้โหเบญจพรรณจริงที่นี่
เออหลากหลายค่ะ กลับบ้านไปเลย ใช่เลยไม่ได้ยินอ่ะเนาะ
สองคัน
ของตัวเองไม่กินมาตกมาวัดของคนอื่น
โอเค
นุช ตัวน้อยอยู่
อยู่ สายตึงไว้ดิ
ตึงอยู่นี่ไง
เฮ้ย
ยังไม่ได้หย่อนสักนิด ใจเย็นดิเราอะ
<laughs> ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไงตกตะบึกมึงอ่ะ โอ้ย นี่เลี้ยงด้วย เลี้ยงด้วยอ้อ เอาวิ่งไหมวิ่งไหม
ตัวกระจ้อย
ปลาอะไรปลาอะไร
สวาย
อ่ะลากขึ้นมาเลย โอ้โหเฮ้ยยี่สก โอ้โหเจได้ยี่สกครับผม
ได้แล้วครับ
มา สวยงามครับเจ๊
นวลจันทร์
เอ้ยปลานวลจันทร์ครับผม ที่นี่ก็
หลากหลายเลย
นะ
มากินช่วงเย็น
ครับ ไปหาต่อ เปิดเจอโทฟี่ ไงบ้างเจ๊ รอทั้งวัน
ต่อดิ ต่อดิ
ก็อย่างว่านะเรามาครั้งแรกเนาะ
มันก็ต้องมาหา
ก็ต้องมาหากันหน่อยเนาะ
ได้อย่างมันคือหมายกึ่งธรรมชาติ
ครับ
บรรยากาศดีค่ะบ่อเยอะหลายบ่ออยู่
ใช่
ค่าคัน30 บาทซื้อออกตามราคา
เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ให้ครับผมด้านล่าง
มืดหน่อย
แต่ FC เรานี่หมานมากเลยพี่
พี่เอ
เอนะ
นัดเข้ามาเพราะว่าเขาชอบเอาไปยั่ว
โอ้
เขากินคนเดียวเลยเจ้าของหัวเชื้อมา
เป็น ค่อยๆกินแต่ก็ไม่แห้ว <laughs> จัดไป
อ๋อ มาช้าแต่มานะ โอเค มาต่อ
โอ้โหรวบรวม ยอดไปเลยโอ้โห งามๆครับผม <laughs> นี่นะพี่เอ <laughs> หลอกเรามา <laughs> ไม่ได้หลอกหรอกสนุกครับผม
แล้วเด็กดอกอีกทีนึงเด็กอ่ะ
ใช่
ไม่รู้เห็นมันร้องอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะจับ คันเพลินไม่รู้อ่ะเรา วางคันเกกา
โอ้โหดูดิ
<laughs>
นี่ซูมใหญ่ๆบึกเสนาอายเลยอ่ะ
ไหนล่ะไหนล่ะ โอ้โห
มันค่ำแล้วไง
อันเนี้ยเขาเรียกว่า3 โลจริง
อันนี้มัน
นี่เหยื่อเจบีนะคะเนี่ยตอนนี้เหยื่อเจบีเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่
ครับโอ้โหมาอีกแล้วอ่ะ
ลุงมารอรับแล้วเนี่ย
โอ้โห ได้ยกไม่ได้ ยกไม่ได้
ติดนี่
กระโหกเขาที่เราน้องได้ไป วันนี้ยังไม่ได้
ไซส์งาม
สวยอ่ะมี
อ้วนด้วย
ไข่
ๆอ้วนปากอ๋อมีคาย
ต้องขอบคุณน้องเอด้วยค่ะ
ครับผม
ที่
ผมหลอกมา
ส่งรูป ไปยั่วเราจนเราต้องมา
ครับผม
ใช้หัวเชื้อเรามาเทสแล้วปลากินดีมาก
ครับ
พอกินดีมาก
สุดยอดสุดยอดเลย
เราก็เลยต้องมานะมาลองเทสดู
ก็แกเล่นเก็บทั้งหมดเลยเมื่อวันศุกร์อ่ะ
มาทั่วอาทิตย์
เหลือ
ต้องมีติดกระเป๋าไว้
นี่ไม่มีกระเป๋า
เฮ้ยไหนไหนนะอะไรติดบอกไว้
นี่
โอ้โห อุ่นใจ
อุ่นใจ
เรียกอุ่นใจครับผม
ใจ หิวน้ำมากินได้
โอเค
จริงขอบคุณน้องเอด้วยค่ะ
จัดไป ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ไปกลับบ้านกัน
ดีใจปะเนี่ย
ไปเจ๊กลับบ้าน
เอาจริงดี เอาจริงดี
ไปดิ
เออ ก่อนกลับกำลังเก็บคันเลยค่ะอันนี้ตีทิ้งไว้
ไหนอ่ะ
จริงเหรอ
กระโห้ไหม
เดี๋ยวลองดูก่อน ค่อยๆนะค่อยๆนะ
มาตอนท้ายอ่ะ
เออ มืดหน่อยนะคะทุ่มหนึ่งแหละ อุ้ยเบรกออกเบรกออก
ถ้าเป็น พี่เกมก็น่าจะพังไปแล้ว
ใช่ใช่
น่าจะกระจาย
เบรกออกหรือเบรกหวาน
เจ๊ออกครับ
เบรกออกนะ
ไหน
สวาย
สวายเหรอ
สวายตัวอยู่ในกระสอบอะค่ะ
ต่อแล้ว
ไม่ต้องต่อแล้วอารมณ์นี้
ท้องขาวเลย
สวายสวาย
สวายไซส์ใหญ่
อุ้ยสวายตัวเหลืองเชียว
นี่ สามเลยอ่ะ
เออไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ท้องเป่งครับ
โอ้โห
เอ้ยเอากลับไหม ไม่เอานะปล่อยนะ
ไปเลย
3 โลได้ครับ2 โล 2 โล 3 2 โลอยู่ไหนวะยังใช้แฟน
2 โลครึ่ง
ไซส์แข่งเลยอ่ะตัวเนี้ย
ไปน้องเลย
ไป
เก็บคันเลย
เจ๊ปิดคลิปมา
ไป เนี่ยเก็บไปด้วยปิดไปด้วย เดี๋ยววันนี้ก็กลับแล้วค่ะคุณลุงเอารถมารอแล้ว
ครับ
คุณลุงจะกลับบ้านละทุ่มหนึ่งได้แล้วค่ะ
ครับ ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่
ก็สนุกกับ บ่อ
สำเริงฟาร์ม ฟิชชิ่งค่ะ
ครับผม อยู่
อยุธยา
อยุธยา
ค่าคันถูกๆกำลังนั่งสนุกกัน
วังน้อย 30 บาท
ใช่
ค่าคัน30 บาทขนมปังถุงเล็ก
มี20 40อ่ะ
20 40
แล้วก็มีเหยื่อให้พร้อมค่ะพวกไฮเกตพวกเหมยเขียวอะไรเงี้ยมีค่ะ
โอ้โหกึ่งธรรมชาติเลยแหละ
ซื้อที่บ่อได้เลยใช่ เอาอาหารอร่อยค่ะราคาถูกสำเริงฟาร์มฟิชชิ่งค่ะ
บอส ครับผม
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
จัดไป
ในคลิปนี้นะชอบเราถูกชอบเราพูดรวนเริ่มรวนแล้ว กดไลค์กดแชร์
เจ๊โดนไป 2 ขวด
กด subscribe ยังไม่ได้ดู
<laughs>
เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม ครับผม
บ๊ายบาย
โอเค ครับ